สัญญาณที่บอกว่าเขาไม่ได้รักคุณเท่าไหร่ ตอนนี้ครูเป็นนักศึกษาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับของอเมริกาครับ ข้อแรกครับ he takes long time to answer your text or not at all คือเขาใช้เวลานานมากครับกว่าจะตอบข้อความคุณหรือบางทีไม่ตอบเลย ไม่ตอบข้อความคุณเลยนะครับ ดองไปเลย แบบเนี้ยเขาแสดงว่าเขาไม่สนใจคุณ คนเราจะมีเวลาให้สิ่งที่เราเห็นว่ามันสำคัญเสมอ คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันครับ แต่คนเราจะจัดสรรเวลาแต่ละเวลาเนี่ยให้กับสิ่งที่เขาคิดว่าเขาสำคัญกับตัวเองเสมอ วันนี้การที่เขาตอบแชทคุณช้า หรือดองแชทคุณนะแสดงว่าเขาเห็นคุณไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตเขาครับ ข้อที่ สอง ครับ he always has other plan หมายถึงเขามีแผนอื่นเสมอครับ เวลาถึงวันนัด สมมุติว่านัดกับคุณพรุ่งนี้ถึงเวลาอ้าวพอดีมีงานด่วนไปไม่ได้นู่นนี่นั่น cancel คุณตลอดเวลานะครับแบบนี้แสดงว่าเขาเห็นคุณน่ะไม่ได้สำคัญในชีวิตเขาครับ คุณเป็นแค่แผนรองของเขา ข้อที่ สาม ครับ he doesn't invite you out คือคุยแชทมาตั้งนานนะแต่ไม่อยากเจอตัวไม่อยากจะพาคุณออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคนเราอ่ะเวลาคุยแชทกันอ่ะมันต้องอยากเจอตัวครับ ถ้าเกิดเขาชอบคุณจริงๆนะเขาต้องอยากเจอตัวคุณครับเขาเขาอยากศึกษาคุณนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดคุยรักนู่นนี่มากมาย แต่ไม่เคยไม่เคยเจอตัวเลยไม่เคยนัดเลยนัดก็บอกไม่ว่างมามาไกลอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่แบบว่าขับรถ สองสาม ชั่วโมงก็ถึงเนี่ยนะครับอันนี้แสดงว่ามันมั่วแล้วนะครับคุณตกหลุมรักน้ำลายของเขาครับข้อที่ สี่ ครับ he never interact with you on social media คือไม่เคยมาคอมเมนต์ในโซเชียลของเราเลย หรือว่าเราไปคอมเมนต์ในโซเชียลของเขาก็ไม่ได้โวยวายอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้แสดงว่าเขาไม่ได้จริงจังคุณครับ เขาแค่มีคุณไว้เหมือนกับแก้เหงาเฉยๆนะครับ คุณไม่ได้สำคัญเลยเขาอะเขาไม่ได้เห็นคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตเขา ข้อที่ ห้า ครับ he has no real excuse for not seeing you คือถึงเวลานัดก็หายแล้วก็แบบไม่มีข้ออ้างที่ดีด้วยนะครับ เช่นบอกว่าคือถ้าเกิดมันเป็นข้ออ้างที่ซีเรียส เช่นโอ้โหติดงานจริงๆ หรือว่าเออมีงาน emergency จริงๆ แล้วเขา cancel นัดอยู่อย่างเงี้ยมันโอเคฟังได้เนาะนะครับแสดงว่าโอเคเขาก็โอเค อาจจะมีธุระด่วนจริงๆ แต่ถ้าเกิดนัดทีไรแล้วก็มีแบบเรื่องแบบมันฟังดูไม่เข้าท่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มา cancel นัดคุณอ่ะอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันเป็นข้อแค่ข้ออ้างครับ จริงๆเขาไม่ได้รักคุณครับ ข้อที่ หก ครับ he checks out other women in front of you คือคนผู้ชายครับเรื่องปกติที่เราจะมองผู้หญิง อันนี้ครูบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดผู้ชายไม่มองผู้หญิงเนี่ยแปลกละแต่ผู้ชายที่เขาชอบคุณอ่ะเขาจะให้เกียรติคุณเขาจะไม่มีทางจ้องผู้หญิงนะนะครับต่อหน้าคุณหรือว่าเขาเผลอจ้องเขาจะแป๊บเดียวแล้วเขาจะกลับมาเขาไม่มีทางแบบว่าโอ้โหขนาดหันหลังให้อย่างเงี้ยนะครับแบบนี้เขาไม่ให้เกียรติคุณและแสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณเท่าไหร่หรอกดังนั้นไปสังเกตดีๆนะครับสำหรับใครนะครับอยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ